โมงมากเลยนะคะ แล้วก็ได้เห็นความสามารถของเด็กนะคะ แต่ว่าจากที่ตั้งแต่เช้าตั้งแต่ ใส่8 โมงครึ่งมาจนถึงตอนนี้นะคะเท่าไหร่แล้วเนี่ย4 โมงเย็นแล้วเนี่ยนะคะ ก็อยากจะฝากข้อคิดไว้เล็กน้อยนะคะว่าการที่เด็กเนี่ยเขาสามารถจะเล่านิทานได้ดีเนี่ย มันจะต้องเป็นเรื่องที่เด็กเขาชอบ นะคะ เด็กเขาชอบ เด็กเขาประทับใจ แล้วเขามีความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเขาก็จะออกมาโดยเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้หลังจากวันนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ฝึกให้ ถ้าเขาอ่านเองได้ก็ให้เขาอ่านและให้เขามาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะช่วยในการอะไรอ่ะช่วยในทักษะในเรื่องการเก็บประเด็นแล้วก็สามารถที่จะเล่าต่อได้นะคะ การที่จะฝึกลูกของเราเนี่ยอยากจะบอกว่าขอให้เป็นถือว่าเป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่าผลักภาระนี้ให้กับโรงเรียน เพราะว่าจะไม่มีใครเนี่ยจะรู้จักลูกของเราดีกว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรเนี่ยในช่วงเขายังเป็นปฐมวัยอยู่เนี่ยขอให้พยายามสอนพยายามฝึกเขาเนี่ยให้มากๆแล้วเนี่ยแล้วลูกของคุณเนี่ยก็จะเติบโตอย่างงดงามนะคะ ขอบอกว่าคุณครูและโรงเรียนเนี่ยเป็นเพียงตัวช่วยเท่านั้นเอง ตัวหลักต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นฝากช่วยกันดูแลแล้วก็ส่งเสริมให้ลูกอ่านหนังสือให้ลูกฝึกเล่าให้พวกเราฟังนะคะ แล้วเขาจะได้โตขึ้นเขาจะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในการเล่าเรียนได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่พาลูกหลานมา ขึ้นเวทีแห่งนี้นะคะค่ะ